พูดชื่อนักเตะจากตัวย่อภาษาอังกฤษนักเตะปัจจุบันเริ่ม
ตัว A ครับ
ตัว A อุบาเมยอง
ตัว C ครับ
คริสเตียโนโรนัลโดเล่นอยู่ครับอยู่ลีกซาอุ ลีกซาอุครับ
ตัว J ครับ
จุด
จูดเบลลิงแฮมเหรอ
ใช่
ตัว R ครับ
ไอ้เหี้ย
ตันเลย
อย่างเยอะเลย
ฮะ
ตัว Y ครับ
โยโร
ตัว Q ครับ
อุ้ยตัว Q ใครวะ
โอ้ยอมว่ะคิดไม่ออก
แม่งยากพี่ยากยาก
ตัว T ครับ
ตัว T ใครวะทิปเปียไอ้เหี้ยไม่ได้
ตัว E ครับ
เอนโซเฟอร์นันเดสไอ้เหี้ยมันคือใครวะ
ตัว W ครับ
อันนั้น
ไว้ ตัวอะไรนะ
ไว้ไหนขยาย
ไว้ไอ
ไอพี่อย่าเพิ่งให้มันขยายใจความไว้ของมันก่อน
เออ
เอาไว้ไหมไว้ไหม
ไม่มีไม่ใช่
P
ไบเลน
ตัวอะไรนะ
ตัว P
พอร์ตเอาไว้ดู
พอพอที่อ่ะ พอป๊อกมา
อ่ะนะครับตอบได้กันกี่ข้อลองคอมเมนต์มานะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับอยากให้พวกเราทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้อย่าลืมนะครับเดี๋ยวจือบอลท้ายคลิปครับ <laughs> สวัสดีครับ